Welcome back to the channel MotorAura. ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Honda CR-V ถูกมองเป็น SUV ที่ไม่เคยพลาด เชื่อถือได้ นั่งสบาย ใช้งานจริงได้ดี แต่ไม่เคยเร้าอารมณ์ มันคือรถที่คุณเลือกด้วยเหตุผล ไม่ใช่ด้วยหัวใจ แต่หลังจากการเปิดตัวเต็มรูปแบบของ Honda CR-V สองพันยี่สิบเจ็ด สิ่งหนึ่งชัดเจนทันที Honda ทำบางอย่างกับ CR-V ที่ไม่มีใครคาดคิด และนั่นคือเหตุผลที่แฟนๆ CR-V หลายคนยังไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เห็น เพียงแค่เห็นครั้งแรก CR-V สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ทำลายภาพจำเดิมไปหมด มันไม่ใช่ SUV หน้าตานุ่มๆ กลืนหายไปกับถนนอีกต่อไป ดีไซน์เต็มไปด้วยความมั่นใจ ท่าทางดูมีอำนาจ และภาพรวมส่งสารชัดเจนว่า CR-V ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลือกปลอดภัยอีกต่อไป ด้านหน้าดูดุดันขึ้น กระจังหน้าและไฟหน้าผสานกันเป็นใบหน้าที่ทันสมัยและแข็งแรง นี่คือ CR-V ที่ไม่ได้แค่อยู่บนถนน แต่ถูกสร้างมาให้คนมองเห็น มองจากด้านข้างสัดส่วนดูโตและแข็งแรงขึ้น เส้นลายเรียบแต่ไม่อ่อนแรง ล้อและความสูงของตัวรถช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดูมั่นคง ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเชื่อมโยงกับ CR-V มาก่อน ด้านท้ายแม้จะดูเรียบง่าย แต่กลับให้ความรู้สึกทรงพลัง ไฟท้ายและท่าทางของรถทำให้ภาพรวมดูสุภาพแต่เปี่ยมความมั่นใจ ดีไซน์ไม่ได้ตะโกน แต่พูดอย่างชัดเจน แต่ความช็อกที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อคุณก้าวเข้าไปในห้องโดยสาร ภายในของ CR-V สองพันยี่สิบเจ็ด สะท้อนแนวคิดใหม่อย่างชัดเจน นี่คือจุดที่ Honda ตัดสินใจพา CR-V ก้าวขึ้นไปอีกระดับ แดชบอร์ดดูกว้าง สะอาดตา คุณภาพวัสดุดีขึ้นอย่างรู้สึกได้ และบรรยากาศโดยรวมให้ความรู้สึกสงบ พรีเมียม มันไม่ใช่แค่พื้นที่ใช้งานอีกต่อไป แต่เป็นห้องโดยสารที่คุณอยากใช้เวลาอยู่ในนั้น ระบบ Infotainment ลื่นไหล ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนเกินจำเป็น จอแสดงผลดิจิทัลให้ข้อมูลกับผู้ขับอย่างพอดี ไม่รบกวนสมาธิ เบาะนั่งสบายและรองรับสรีระได้ดี โดยเฉพาะในการเดินทางไกล พื้นที่ด้านหลังซึ่งเป็นจุดแข็งของ CR-V มาโดยตลอด ตอนนี้ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้นด้วยความเงียบและความนุ่มนวลของช่วงล่าง การขับขี่ของ CR-V สองพันยี่สิบเจ็ด ก็พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน การขับนุ่มขึ้น ห้องโดยสารเงียบขึ้น ระบบกันสะเทือนรับมือกับถนนทุกสภาพได้อย่างสุขุม พวงมาลัยให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ คาดเดาได้ทำให้ทั้งการขับในเมืองและทางไกลเป็นเรื่องผ่อนคลาย รถคันนี้ไม่ใช่แค่สำหรับการเดินทางประจำวันอีกต่อไป แต่กลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่เหมาะกับการเดินทางไกลอย่างแท้จริง ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Honda เตรียม CR-V ให้พร้อมสำหรับอนาคต ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะทำงานฉลาดและนุ่มนวล ไม่ได้แย่งการควบคุมจากผู้ขับ แต่สนับสนุนด้วยความมั่นใจ ในแบบฉบับของ Honda สิ่งสำคัญที่สุดคือ แม้จะเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ CR-V สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง มันยังคงเชื่อถือได้ ยังคงใช้งานได้จริง และยังคงเหมาะกับชีวิตประจำวัน แต่สิ่งหนึ่งที่หายไปคือความคาดเดาได้ สำหรับแฟนที่เคยคิดว่า CR-V ไม่มีวันตื่นเต้น การเปิดตัวครั้งนี้คือการปลุกให้ตื่นจากความเชื่อเดิม Honda CR-V สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่แค่การอัปเดต มันคือคำประกาศ และนั่นคือเหตุผลที่แฟน CR-V หลายคนยังไม่กล้าเชื่อในทันที เพราะนี่คือ CR-V ที่ไปไกลเกินกว่าที่ใครคาดไว้มากจริง ๆ